สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MinahStudio ไนน์ นะคะ แล้ววันนี้ เราอยู่ที่ริมทะเลนะคะ วันนี้เรามากางเต็นท์ริมทะเลค่ะทุกคน เรากำลังมาแคมปิ้งอยู่ที่หาดเทียนทะเลค่ะทุกคน และนี่คือแคมป์เต็นท์สีฟ้าอันเดิมอัน original ของเราเองนะคะ ซึ่ง กางอยู่ที่นี่สองคืนแล้วค่ะทุกคนมาทำภารกิจ mission ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมเต็นท์ค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้ production ไม่ได้ใช้ไมค์อีกแล้วค่ะ เพราะว่าเอาไมค์มาหาไม่เจอค่ะของรกมากเลยค่ะ นี่นะคะเราจะพามาเยี่ยมชมเต็นท์ของเรานะคะ และนี่ก็คือเอ่มสะดุดกับเตาแก๊สและโต๊ะนะคะ ขนาดนี้ของเรานะคะ และนี่ก็คือ อาสนะที่ฉันภูมิใจนำเสนอค่ะ เป็นเสื่อโยคะค่ะ ซึ่งเรามาโยคะเบาๆแล้วเราก็นั่งสมาธิด้วยนะคะ ทุกคนดีมากเลยค่ะตรงนี้นะคะ จะแบบว่ามีการเผื่อแผ่ส่วนกุศลไปถึงใดๆแถวนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าความจริงแล้วนั้นอันนี้เป็นหาดที่อยู่ใกล้กับจุดที่เขามาลอยอังคารกันที่ท่าเรือสัตหีบนะคะ
Amazing!
บรรยากาศดีค่ะทุกคนแล้วก็เราจะบอกว่าทะเลตรงนี้เป็นจุดที่แบบแสงสวยมาก ฉันนั่งมองมองวิวหน้าเต็นท์ทุกวันเลยใบหน้าจะเขียวคล้ำนิดนึงนะคะ วันนี้เนื่องจากภูมิแพ้และเมื่อวานแสงแดดไอ้แสงไฟบริเวณเต็นท์ส่องสว่างมากเลยค่ะ เป็นภูมิแพ้ค่ะ แล้วก็ anyway ก็คือจะบอกว่าทะเลตรงนี้คือสวยมากสวยทั้งวันเลย และจุดเวลาที่มันสวยที่สุดก็คือประมาณ สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะ เวลาที่เราชอบ แล้วก็คือ อันนี้นะคะมันจะผ่านตรงแบบว่ามีอ่าวดงตาลอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีแบบอะไรจุดที่แบบของกองทัพเรือที่เขารับลอยอังคารนะทุกคนลอยจากตรงนู้นแล้วลมก็พัดมาฝั่งนี้ จุดเด่นของที่นี่นะคะที่สวยงามก็คือตรงนี้ค่ะ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะทุกคนเดี๋ยวมีบางคลิปนะคะ ที่ดูเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ จะอินเสิร์ตนิดนึง สถานที่โดยรอบนะจ๊ะทุกคนลานกางเต็นท์บริเวณนี้เป็นลานเล็กๆค่ะกางได้แบบว่า ฉันว่ามีคนบอกว่าไม่เกิน ยี่สิบ เต็นท์อะไรประมาณนั้น ฉันก็ว่าประมาณนั้นอะยี่สิบถึงสี่สิบ เต็นท์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเข้ามาเป็นดง เอ่อจากหาดทรายขึ้นมานะคะ โซนนี้จะเป็นโซนฝั่งร้านอาหารค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนเต็นท์นะคะ ห้ามกางเลยเขตค่ะ แล้วก็เขาก็จะมี ไฟฟ้าที่ส่องสว่างมากเลยค่ะ ไฟที่นี่นะคะจะมีจุดจำไฟตามต้นไม้ แต่ว่าไม่ได้มีทุกต้นไม้นะคะ แล้วก็เขาจะปล่อยกระแสไฟมาแค่ตอนหัวค่ำค่ะ แล้วก็ประมาณแบบเช้าๆพอแดดออกเขาก็ปิดไฟค่ะ ที่นี่นะคะทุกคนก็จะมีรถเข็นให้ยืมขนของนะคะ สะดวกมากเลยค่ะ จอดรถแถวนั้นแล้วก็ขนของมาอะไรประมาณนี้นะคะ ร้านก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วนู่นส่วนนู้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ทุกคน เอ่อความกว้างของร้านก็จะประมาณนี้ค่ะเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่มาก่อนอะเนี่ยทุกคนเห็นป้าวิวคือแบบสวยมาก stunning มากแล้วแบบฉันนั่งมองวิวทั้งวันนะคือแบบดีงามมากเวอร์แล้วก็ส่วนนี้นะคะก็จะมีแบบว่า มุมลับเข้าไปทางนู้นนะคะ อันนี้นะคะสนใจติดต่อบ้านพักติดต่อได้ตามนี้นะคะอะไรนะคะเขาก็จะมีอันนี้ค่ะอ่าประมาณนี้ค่ะทุกคน ทุกคนบรรยากาศคือดีมากตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าๆค่ะ แต่ละแคมปิ้งก็จะมีความแบบวิว stunning ค่ะ ในส่วนนี้ที่เดินต่อไปนะคะ ก็จะมีวิวอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ในจุดนี้ก็เป็นจุดที่คนนิยมมากางนะคะ เขาบอกว่าไม่สว่างแต่อันที่จริงฉันว่ามันสว่างค่ะทุกคนไฟคือสว่างเวอร์ไปไหนคะ แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เลยถัดไปตรงนู้นนะคะ กางเต็นท์ก็คือจะสุดได้แค่หินก้อนนี้นะคะ ทุกคน anyway ตรงส่วนนู้นจะเป็นส่วนของบ้านพักนะคะ ทุกคนบ้านพัก ขออนุญาตไม่รีวิวแล้วกันไปดูคลิปอื่นแล้วกัน เออได้เหรอ พามาดูนิดนึงแล้วกัน นี่ตั้งแต่มาอยู่นะ ก็ไม่ได้มาเผือกอะไรแถวนี้เลยค่ะ แต่ว่า <laughs> อันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูนิดนึงค่ะ หาดก็คือเอ่อทะเลก็มีความสวยเหมือนกันค่ะ เป็นทะเลเล็กๆในอ่าว เล็กๆ เดี๋ยวขึ้นให้บน Google Map นะคะ แล้วก็นะคะ จุดที่เป็นอ่าวดงตาล <laughs> ที่เขาลอยอังคารกันค่ะ มีคนบอกว่ามาที่นี่ไม่กลัวผีแล้วคะ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่จินตนาการค่ะ ในส่วนของบ้านพักนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ่ายยังไงให้ไม่ติดขนดี <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคน จุดเด่นของที่นี่ที่ฉันว่าดีนะคะ ก็คือแบบทะเลสวยแล้วก็สวยทั้งวัน แล้วก็โดยเฉพาะตอนที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ แสงแดดจะสาดส่องขึ้นมาเอาต้องประกายผิวน้ำเป็นประกายอะไรประมาณนั้นคือแบบ feel good มาก แล้วก็คลื่นก็คือแบบคลื่นไม่ได้แรงมาก เพราะว่าเป็นอ่าวเล็กๆคลื่นก็จะแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ feel good มากค่ะทุกคนแม้ว่าจะมาคนเดียวแล้วก็ mission ไม่ complete เท่าไหร่แต่ว่าทำได้เยอะค่ะทำได้เยอะมาก ติดกับลานกางเต็นท์นะคะ ก็จะเป็นส่วนของสโมสรเทียนทะเลและร้านอาหารนะคะ ทุกคนเมนูอาหารนะคะ ก็จะมีประมาณแบบราคา start from ร้อยสองร้อยส้มตำแปดสิบบาทนะคะ ตามสั่งห้าสิบหกสิบค่ะทุกคน แล้วก็บริเวณข้างๆนี้นะคะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นเล็กๆค่ะสำหรับเด็กๆด้วยบริเวณร้านอาหารนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้เข้าค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูผาชมวิวเล็กๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะ จุดชมวิวผาเทียนทะเลค่ะ ทุกคนขึ้นบันไดไปประมาณ ยี่สิบ ขั้นนะคะ ทุกคนนี่ อาจจะสามารถขึ้นมาดินเนอร์ได้นะคะ ทุกคนด้านบนนะคะ ทุกคนก็คือ เห็นวิวด้านล่างประมาณนั้น สามารถมีคนเอาเบ็ดมาตกปลาจ้า ก็จะเห็นประมาณนี้นะคะเต็นท์ เขาบอกว่าแบบ เออมันจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกใช่ไหมทุกคนเขาก็จะมาตะวันตกจะตกตรงนู้นตกลงไปตรงนู้นแล้วก็ เออเขาจะชอบมาชมวิวพระอาทิตย์ตกกันแต่ละว่า ตอนทะเลสวยทั้งวันตั้งแต่สายๆบ่ายๆอ่ะก็สวยแล้วทุกคน ด้านในคือติดติดกันถัดออกมาเลยนะคะ ตอนต้นก็จะเป็นแบบคาเฟ่นะคะทุกคนคาเฟ่ที่นี่ก็คือ ก็มีแอร์อยู่นะคะ แล้วก็ข้อเสียคือไม่มี Wi-Fi จ้า ชื่อต้นแจงคาเฟ่นะคะ แต่ว่ามีปลั๊กสำหรับเสียบสายชาร์จได้ใดๆ ตอนนี้เรากำลังจะพาไปดูทางเข้าค่ะทุกคน ไกลกว่าแกข้าจะเดินไปเหรอ ฤดูร้อนของเมืองไทยนะคะ เรามาที่นี่ สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบสาม ค่ะทุกคน ดอกคูณกำลังบานเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนเหงื่อแตกเลยค่ะ ระบบทางเข้านะคะ ก็จะมาจากอ่าวดงตาลนะคะ ก็จะมีแผงกั้นเป็นระยะระยะค่ะทุกคน พอผ่านแผงกั้นมาเสร็จนะคะ ทุกคนให้เลี้ยวที่สโมสรเทียนทะเลนะคะ ตรงเสาสีน้ำเงินนี้นะคะ ทุกคนเลี้ยวขวา ฟึบ ก็จะไปสู่จุดที่เรารีวิวเมื่อกี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub กด sub เป็นกำลังใจให้ MinahStudio ไนน์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เย้ หัวหูหนูไม่ไหวแล้วค่ะแม่